เพื่อนๆชาวโซกัมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Endless Legends นะฮะ อันเนี้ยผมก็ เดี๋ยวไปขอเช็คทหารก่อน ทหารเรือโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็โอเคแล้วอ่ะ อืม เพราะว่าง่ายๆ ผมไม่รู้ว่าจะต้องอัพอะไรอีกแล้วนะครับ อ่า โกเลมน้ำ ตัวเนี้ย Equipped by Guardian only only is strength from the most terrible Whirlpool or Norica อันเนี้ยโจมตีพวก Infantile Slayer พวก พวก พวกเดินถือดาบอะนะครับ Dredging Charge อันนี้น่าสนใจ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Damage if unit move บวก สิบเปอร์เซ็นต์ per movement point spent โอ้ มันเดินแล้วมันตีแรง แล้วท่านี้ล่ะ เออ เอาตัวนี้ดีกว่า Infantile Slayer Salagams Shadow Wisdom มันเนี้ยดีนะครับ เนี่ย มันบวกหนึ่ง Moral อ่ะ มันทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็ป้องกันเยอะขึ้น ลบสอง Army Action Cooldown อันนี้ ลองใช้ดู ของใหม่ สิ่งที่ผมควรทำก็คือ อ่า ผมปลุกโกเลมไม่ได้แล้ว อือหือ ฮีโร่ผม เลือด สี่พันสี่ร้อย เลือดโคตรเยอะนะครับ อ่า บวกป้องกันไป โอเค ผมก็ต้องไปยึดทะเลคืนนะครับ โอเค ทะเลอันนี้เป็นของผมคืนมาละ ก็ อ๋อ กำลังสู้กับสีแดง อืม ลุยเลยดีกว่า อ่า เวลซับ เวลซับ มินเทอร์บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ defense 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 จะพันแล้วเนี่ย โอ้ เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยตรงนี้ อืม ฮีโร่ไปอยู่ข้างบน นี่ประจันหน้าฮีโร่ตัวนี้นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ตีแรงถึกเหมือนกัน แต่คงไม่ถึกเท่าผม เลือดสามร้อย โดนวัวตีทีเดียวครับ โดนวัวตีตายทีเดียว อือหือ ตัวนี้วิ่งเร็วนะครับ ผมรู้สึกว่าคนแคะวิ่งช้านะ สปีดศูนย์ อ๋อ โดน โดน โดนฮิวอยู่นะครับ แต่ปกติมันก็วิ่งช้า ถ้าถามผม ตัวนี้วิ่งเร็วตัวนี้ ครับ โดนแมงมุมฮิวก็ขยับไม่ได้หลายตัวเนี่ย โชคดีที่วัวยังขยับได้ วัวตีไม่เข้านะครับ แต่วัวมันวิ่งเร็วอะ สู้กับทหารขี่ม้าได้ดีด้วย เรียบร้อย สะอาด ทำลายเมืองออก มันเกิดความสะอาดขึ้น อืม สีแดงผมให้แค่เมืองหลวงอย่างเดียวพอแล้ว เดี๋ยวจะโตเร็วเกินนะครับ ที่เหลือตีออกหมด สีเขียวนี่ก็ มีแค่เมืองหลวงอย่างเดียวแบบเผ่าผมนะครับ เผ่าเห็ด เผ่าเห็ดสามารถไป เอาเห็ดไปงอกในพวกซากโบราณวัตถุได้ นะครับ อ้าว อ้าว โดนฟ้าผ่านะครับ เอา เอาเข้าไปที่ป้อม โอ้ เกิดการต่อกรรมขึ้นตรงจุดนี้ เกิดการต่อกรรมขึ้น อ้าว มันเหมือนจะค้างนะ อ้าว ค้างนะครับ ไม่เป็นไร เกมนี้เราสามารถที่จะโหลดตรงนี้ได้ โหลด turn ล่าสุดได้นะครับ โอ้ย ค้างเฉย นี่อะไร เราโหลด โหลด turn ล่าสุดได้นะครับ เกมนี้ อาจจะเกิดการผิดพลาดอะไรบางอย่าง โอ จี ห้า โอ จี ห้า ออริก้า โอ จี ห้า หรือ ออริก้า Show location โอเค Ready to site เมื่อกี้มันค้างนะครับ โอเค อันนี้ไม่ค้างละ นี่แหละ เกมนี้ทำไมเขาถึงเซฟทุกครั้งที่เราเล่นผ่าน turn นะครับ เพราะมันมีโอกาสค้างได้ ลุย วัวได้เดินก่อนเสมอ อือหือ ทีเดียว โอ้ my god วัวตีติด critical โคตรแรง อ๋อ พวกนี้มันอ่อนด้วย มันแค่ร้อยสี่ แค่เลือดร้อยกว่าเองนะครับ โอ้ เป็นตัวอ่อน ตีไหน ตีฮีโร่ ตีฮีโร่ โอเค เข้าอยู่นะ เยี่ยม ผมเหมือนหาผู้ศรัทธาได้แบบไม่จำกัด ล้อมเมืองไว้ก่อน ล้อมทีเดียวเมืองก็แทบพังแล้วอะ ดูดิ ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ล้อมทีเดียวคือเมืองพังแล้ว เวลซาบ เวลซาบ No negative effect from winter เขาไม่ได้รับอะไรที่ด้านลบจาก winter เลย อ่า อันนี้ยังไม่ได้อัพเกาะเลยนะครับ อันนี้เอา เอาอันนี้ก่อน โอเค ล้อมไปก่อนนะครับ ยังไม่ทำอย่างอื่น สีเขียวคง ผมคงไม่โจมตีสีเขียวนะ อืม Quest นี่คืออะไรอะ Lead the level สาม with your city center อ๋อ You will require สี่ level สอง city on allow city คือเขาให้สร้างบ้านเยอะๆอะ มันถึงจะได้ city level สาม แต่ของผมมันน่าจะเลย level สามไปเยอะแล้วอะ แต่ว่ามัน มันเพิ่งถึง quest นี้อะ หมื่นหนึ่งอะ สร้างไว้ก่อน กินสต็อกพาย กินอันนี้ กินทุกอย่าง แล้ว entrance entrance นะฮะ That drivens เผ่าพ่อค้านี่ก็น่าจะเป็นเมืองหลวง ไม่ใช่เมืองหลวง เหมือนเมืองหลวงพ่อค้าหายไปแล้วอะ อาจจะโดนตีโดนบุกหรืออะไรบางอย่าง Trucks อ่าเขายอมนะครับ accept ฟังใจบูม อืม มีเห็ดเกิดตรงนี้นะครับ ในการ dispose ฟังใจเนี่ย มันอาจจะลดเลือดเราได้ อืม โอเค ผมโฟกัสแค่เมืองหลวงพอแล้ว เมืองผมโคตรใหญ่อะตอนเนี้ย เป็นอ่าอ่าอภิมหาอาณาจักรนะฮะ เป็นอาณาจักรที่โคตรใหญ่ ตอนกลางวันก็กัน ไม่รู้เลเวลอะไรแล้วเนี่ยเมืองผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน เลเวลสาม มิวเซียมออริก้าเลเวลสาม อ๋อ จู่ๆเขายอมหยุดสงครามนะครับ เนี่ยแหละ คือคอมเขาก็ฉลาดอะ เขาเห็นเราแข็งแกร่งจัดนะครับ เขาบอกไม่เอาแล้วไม่สู้แล้ว ผมโฟกัสแค่เมืองก็น่าจะชนะแล้วแหละ เพราะมันไม่มีกองทัพไหนที่แข็งแกร่งเสมอเหมือนผมแล้วตอนนี้ เมืองขนาดเนี้ย บอกเลยว่าตีไม่แตกนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย แตกโคตรยาก แต่ แต่ถ้าเมืองนี้แตกอ่ะ ใครที่ตีแตกได้คือเหมือนกำชัยชนะเลยนะครับ เพราะว่ามันได้เมือง ได้เมืองขนาดใหญ่มาก เหมือนกำชัยชนะเออน่าจะจบแล้วแหละมั้ง part นี้ โอ้ ฮีโร่ผม up สุด อันนี้คือ improvement ที่เราแบบพัฒนาไปนะครับ อือหือ สามหมื่นกว่า บวกสต็อกพายเข้าไปอีก โฟกัสแค่เมืองอย่างเดียว อืม โอ้ โอ้โคตรใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะ unit ที่อยู่ในน้ำเนี่ยจะโดนฝนฟ้าคะนอง แล้วก็เอามาชิดบก แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่ง เนี่ย unit ที่อยู่ในน้ำจะโดนนะครับ แล้วก็เอามาเอามาเฝ้าตรงนี้ไว้ เอาไปทาง ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ผมเอามาเฝ้าพวกนี้ไว้ดีกว่า อืม อืม เผ่านี้อย่างโกงอ่ะ ผมบอกเลย ดูดิ ทรัพยากรแบบสูงสุดอ่ะ เผ่าโกงมากนะเนี่ย ผมเพิ่ง ผมก็เพิ่งจะไปเล่นนะครับ เพิ่งจะมาเล่น รู้แต่ว่ามัน เออ มันมีแผ่นเดียว เราก็เห็นคนอื่นเล่น มันมีแผ่นเดียว ก็ว่าแล้วทำไมเล่นแบบออนไลน์นะครับ เขาจะเลือกเผ่าเนี่ยแหละ คูติสเนี่ยแหละ อ๋อ มันโหดอย่างนี้นี่เอง แล้วแบบเผ่าอื่นๆก็จะรีบปราบคูติสก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสู้ชนะคูติสจะได้เมืองใหญ่ อ่า ยอมแพ้แลกกับนาโรส accept What? So location Oh my god อ่า ผมพร้อมสู้นะครับ โกเลมลม โอ้ ประจันหน้าฮีโร่เลยดีกว่า ฮีโร่เดินไปไหนไม่ได้แล้วตรงนี้ โอ้ my god ฮีโร่ Sister of Mercy ด้วย อืม หนอนมาด้วย หนอนวิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้ย ทีเดียวจอด เรียบร้อย บวก damage ติด stun นะผม แจม หนอนได้เปิดก่อน ทีเดียวจอด มีแมลงสาบด้วย เป็นลูกๆของหนอนนะครับ โดนล้อม โดนล้อม อ้าว โกเลมลมโผล่มาอีก มา มา โกเลมตัวนี้มา จะสู้ก็มา ผมมีหนอนผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้ เพราะว่าหนอนโคตรสุด โอเค เรากลับไปโฟกัสที่เมืองอย่างเดียวนะครับ โอ้ อัพสุดทุกอย่างไม่มีอะไรให้อัพอีกแล้ว อ๋อนี่ เพิ่ม security เพิ่ม security เผื่อ เผื่อเจอสปายนะครับ สูงสุดในงานวิจัยแล้ว ห้า winter อีกแล้ว รู้สึกว่า winter ผมอาจจะเก็บเกี่ยวได้ ได้เยอะขึ้นนะ ในเมืองนะครับ ใช่ เวลาเกมจะจบอะมันจะเข้าฤดูหนาวบ่อยนะครับ The dark season has begun. Moderate. In winter, light and movement are more difficult. โอ้ โอ้ลดเลือดด้วยอะ ลดเลือดด้วย ถ้าเราไม่ได้อยู่ในแผ่นของเรา ถ้าอย่างนั้นเราก็เดินกลับแผ่น อันนี้มันเป็น Dark Season นะครับ โอ้โห โอ้ ได้วิจัย อ้าว Scientific Achieve Scientific นะครับ Your Victory อ๋อ คุณ คุณสำเร็จแล้ว ผมชนะแล้วนะครับ โอเค เกมมันจบแล้วแหละ คือผมสามารถคะแนน Science เนี่ย สูงสุดได้ ก็จะถือว่าชนะไปเลยนะครับ Your Victory โอ้ ดูครับ ดูการเติบโตของครูติสเผ่าลัทธิสิ มันโตเวอร์เกิน จริงๆ มันเกรียนมากอะ ผมรู้เลยว่าทำไมเวลาเล่นออนไลน์อะ คนจะไปโจมตีเผ่านี้ก่อนนะครับ มันโตเกรียนเกิน ดูดิ ทหารจู่ๆวูบขึ้นมาขนาดนี้นะครับ Expand ก็ขยาย แต่ก็ยังสีชมพูขยายเยอะกว่า แต่ว่าผมไปตี นี่คือเขาโดนตีมานะครับ สีเราก็เลยเริ่มใหญ่ขึ้นไป Population ตอนแรกคนเขามากกว่าผมนะ แต่นี่ผมไปจัดการเขานะครับ ผมเลยมากกว่า Research ชนะนะครับ Food Oh my god ดูข้าว Industry Oh my god Dust Science Influence โอ้ เหลืออย่างเดียว quest ไม่สุด <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเกมนี้ก็จบสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้ชนะแค่ Research อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ Scientific เนี่ย Military ก็ชนะนะครับ Expand ก็ชนะ เพราะว่าผมไปโจมตีเข้ามา Population ก็ชนะ Food ชนะ Industry ชนะ Dust ชนะ Science ชนะ Influence ก็ยังชนะนะครับ Empire Approve อันนี้ไม่ได้บ่งบอกอะไร อันเนี้ยไอเผ่าเผ่าดราก้อนชนะอยู่แล้วนะครับ Diplomacy เนี่ย Quest โอเคโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ